นี่นะทุกคน
กล่องเดียวกล่องใหญ่
เรากำลังพาลูกกลับบ้านนะ เหนื่อยแล้ว เด็กๆ
ไม่ใช่บันอยู่ตรงโน้นนะ
มาลูกไป
โอ้โหมีการนั่งพักรออีกอะ
อ๋อ ลูกจะ ไหน
ไอซีซ่าเมื่อกี้อะ
เหนื่อยเนี่ยมันอ้วนอ่ะ
ยาวขาห้อยโดนที่อะไรเด้อใจอ๋อมีที่กันอยู่ ฉันซื้อเคสโทรศัพท์ใหม่ให้ใจ
อืม
แล้วก็ของฉันเนาะอาจีไม่เอาเคสอาจีเอาฟิล์ม
Google นะ Google
ฟิล์มโทรศัพท์
Google มันชอบนั่งรถมากตั้งแต่เด็กๆเพราะว่ามันเกิดที่กรุงเทพโตที่กรุงเทพมันก็นั่งนั่งนั่งรถ มอไซค์ไปกับพ่อมันทุกวัน
จะเห็น ไอโฟน ไม่ยังถูกอ่ะตอนเนี้ย
ตัวนี้เป็นเด็กบ้านนอก
ไอโฟน แปด ไอโฟน เก้า ไอโฟน เจ็ด นี่ยังถูก
นี่เด็กกรุงเทพ
เจ็ดพัน โฟนเจ็ดเจ็ดแปดพัน
มาอยู่บ้านก็แพ้น้ำแพ้แมงแพ้อะไรไปทั่วเลย ก็จะมี อะไรนะแมงวันเจาะมั่ง อาบน้ำแล้วคันมั่งอะไรโอ้โห ลำบากมากทุกคน
กลัวแมงมั่ง
กลัวแมงอีกต่างหาก
แมงวีเจาะแหงมั่งหนอนเข้าไปใจในแหนั่นน่ะ
มุดอยู่แต่ในห้องไม่ออกมาเลยเพราะว่าเขากลัวแมง มันลอยคนมาหาเห็ดหรือเปล่าเนี่ย บ้านเอ้ยบ้าน
ทำไมหลังคาเรามันดังอีกนิดแล้ววะ
ขอตามขึ้นไปไง
โอเคเดี๋ยวเราจะดูเห็ดตรงนี้กันก่อนนะทุกคน